อุบัติเหตุทางตาอะไรที่หมอต้องพบเกือบทุกวัน สิ่งแปลกปลอมที่กระจกตา โดยเฉพาะหลังจากการที่เจียเหล็กนะคะ คืออุบัติเหตุทางตาที่หมอพบเกือบทุกวันเลยค่ะ โดยคนไข้นะคะจะให้ประวัติชัดเจน มีอาการเคืองตา ตาแดงน้ำตาไหลนะแป๊บๆเหมือนรู้สึกมีอะไรอยู่ในตาเนี่ยให้ประวัติชัดเจนมากว่าเห็นอะไรกระเด็นเข้าตาเลยแบบนี้ก็มีค่ะ เวลาที่หมอตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ ที่ใช้สำหรับการตรวจตาเนี่ยก็จะเห็นสิ่งแปลกปลอมหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ติดอยู่ที่กระจกตาของคนไข้ค่ะ เป็นสาเหตุให้คนไข้มีอาการเคืองจนต้องมาหาหมอนั่นเองค่ะ สำหรับการรักษาก็จะใช้อุปกรณ์ซึ่งก็คือปลายเข็มนั่นเองค่ะ ในการเขี่ยเศษเหล็กออกจากกระจกตาหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้จำเป็นที่จะต้องใช้ยานะคะ เพื่อช่วยในการหายของแผลกระจกตาจำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ เพื่อช่วยป้องกันการติดเชื้อที่กระจกตา ในกรณีที่อุบัติเหตุเกิดมาหลายวัน หรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่มาติดที่กระจกตานั้นมีความสกปรกมาก มีความเสี่ยงการติดเชื้อที่กระจกตาร่วมด้วย แบบนี้จะรีบมาพบจักษุแพทย์รีบรักษาแล้วก็ตรวจติดตามอาการอย่างใกล้ชิด เพราะว่าการติดเชื้อที่กระจกตาจะมีความเสี่ยงของการเกิดแผลเป็นที่กระจกตา หรือว่าถ้าเชื้อนั้นรุนแรงมากก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้คนไข้เนี่ยสูญเสียการมองเห็นหรือว่ามีผลกระทบต่อการมองเห็นของคนไข้นั่นเอง สิ่งที่หมออยากจะเน้นย้ำก็คือ หมออยากให้ทุกคนที่ทำงานที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุรอบดวงตา ป้องกันโดยการสวมแว่นนิรภัยครอบดวงตา การป้องกันย่อมดีกว่าการมารักษาภายหลังนะคะ และถ้าเกิดเหตุขึ้นแล้วหมอแนะนำให้รีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจรักษาโดยเร็วค่ะ